ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา We Do Story นะคะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกที่เข้าสู่ในช่วง Summer Time นะคะ Summer Time ก็คือช่วงที่ว่ากลางวันจะยาวกว่ากลางคืน ตอนนี้นะคะก็จะห่างกับประเทศไทยเนี่ย
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง ใช่ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก พาเมด้าออกมาเดินเล่นที่ park นั่นเอง ใกล้ๆบ้าน เมด้ายิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มทักทายหน่อยเถอะ ฮะ ดึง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  ดึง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  <laughs> อะไรคะ อะไรคะ ฮะ ยิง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  <laughs> โอ้ ลมแรงนิดนึงนะคะ
เยอะเยอะเลยเยอะไม่ได้กะ
นี่พาเมด้าออกมาเดินเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ดูท้องฟ้ายังแบบ สว่างอยู่เลย วันนี้เป็นวันแรกเลยที่ มืดช้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ park นี่ให้ daddy เล่นกับลูกไปก่อน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ park นี้เป็น park ที่ใกล้ๆบ้านนะคะ ขับมาประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะคะ นี่ ดูส่วนใหญ่บ้านแถวนี้นะคะ จะอยู่ บนเขาอะไรแบบนี้นะคะ เป็น park ที่บรรยากาศดีมากๆเลย มีน้องหมามาวิ่งเล่นด้วย นู่นไกลๆตรงนู้นนะคะ นี่ บรรยากาศดีมาก ส่วนตรงข้างหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ลากมา เข็นบนทางถนนนะคะ นี่
โอ้เนี่ยบ้านหลังข้างบน
ใช่ไหมคะ
นี่
เมด้า ดึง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 ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ โอ้โห ตอนนี้เมด้าเริ่มจะอยากนั่งแล้วนะคะ คือแบบ อุ้มให้นอนเนี่ยก็แบบว่า เด้งตัวจะนั่งอย่างเดียวเลย อันนี้พาออกมาเล่น ฮัลโหล หิวยังคะ หิวยังคะ เล่นน้ำลาย เล่นน้ำลายเต็มเลยเราอะฮะ เล่นน้ำลายเต็มเลยใช่ไหม เอ้ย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  เล่นน้ำลายเต็มเลยนะคะ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเอ้ย ไปมีพาไปเดินเล่นต่อ ตอนนี้นะคะก็จะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นท่าเรือเนาะเราจะพาไปชมบรรยากาศนิดหน่อย ตอนนี้น้องเมด้าก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวไปเดินดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะพาน้องเมด้าไปกินนมละบรรยากาศดีมาก แล้วก็น้องก็น่าจะง่วงแล้วด้วย กินแล้วก็นอน ใช่ไหมคะ มิน่าหิวแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ที่เอาผ้ากั้นไว้ก็คือกันลมไว้นะคะ ลมแรงมาก ยังไม่ได้ไปซื้อผ้าที่มันเป็นใสๆพลาสติกกันลมนะคะ ยังไม่มีเวลา
ร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลงเหรอคะ ไม่น่าร้องเพลงเหรอคะ ฮะ ไป อารมณ์ดีเหรอคะ อารมณ์ดีเหรอลูกฮะ จ้ะ กำลังร้องเพลงอยู่นะคะ <laughs> เพราะจังเลย เพลงอะไรคะ อ๋อ เพราะจังเลย <laughs> อ๋อ ไม่ร้องแล้วอ่ะ เห็นกล้องแล้วไม่ร้องไง เหรอคะ เหรอคะ โอ้โห <laughs> ร้องเพลงหรือบ่นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปค่ะ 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 เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ไปดูเรือกัน เป็นท่าเรือเล็กๆฝั่งนี้ก็มีคนมาปิกนิกกันก่อนหน้านี้เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้มันเย็นแล้วเขาก็เลยกลับกันไปเยอะแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย แค่อยากจะมาพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ park ที่เรามาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็อยากจะมาบอกแค่นั้นเองว่าช่วงนี้ถ้าใครจะมาออสเตรเลียนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เข้า summer แล้วนะคะ ก็กลางวันก็จะเยอะกว่ากลางคืนนั่นเอง
ถึงตอนนี้จะมาไม่ได้แต่ก็ดูไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อเป็นแนวทางนะ
ใช่ด้วย ยังไงวันนี้นะคะ พวกเรา We Do Story และน้องเมด้านะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปของพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวขอลาไปกับน้องเมด้าเลย
เย้
เย้เมด้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปรถมา
บ๊ายบายบ๊ายบายเมด้าบ๊ายบาย See you.